ได้เจอลุงพลตัวจริงเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหใจละลายหล่อหล่อหล่อมากมากขึ้นกล้องมากผิวพรรณสะอาดสะอ้านเขาเป็นคนที่พี่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆเลยเข้ามาตัวจริงหล่อกว่าพระเอกบางคนจริงๆถึงบอกว่าแล้วการพูดการจาเขาบ่งบอกถึงแบบตัวตนเขาเลยว่าเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจิตใจดีป้าแตนโชคดีจริงๆยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งที่ได้ผัวดีอย่างลุงพลพี่ก็บอกว่าป้าแตนให้รักษา
อืม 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 อืม
อ่าลุงพลเอาไว้ให้ดีนะแล้วก็สอนเขาบอกว่าลุงพลก็ต้องเป็นตัวลุงพลแบบนี้ถึงอะไรจะเข้ามาในชีวิตมากมายอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคนจะรักและศรัทธาชื่นลุงพลชื่นชมตลอดไปนะก็ได้สอนเขาก็นั่งกินข้าวด้วยกันมีความสุขมีความรู้สึกว่าเขาก็โอเคนะเขาบอกว่าถ้ามันคดีเรียบร้อยอะไรเขาก็สนใจที่จะรับเล่นเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธซึ่งพี่ดูแล้วเขาก็สามารถเล่นได้เพราะว่าด้วยแววตาด้วยน้ำเสียงด้วยบุคลิกภาพ inner อะไรเขามีตรงนี้นะครับนี่เรามองถึงเรื่องอนาคต
อืม
<laughs> นะครับ
ค่ะก็คือว่าเหมือนกับพี่อุ๊บก็อยากที่จะแบบถ้าหากว่าคดีจบทุกอย่างก็อยากจะทาบทามมาเป็นเด็กในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะก็ ก็คงไม่อะป้าแตนก็คงคุมอาจจะก็บอกเขาให้ลองเล่นเพราะว่าบางทีเราแฟนคลับเราก็เยอะเราแล้ว พี่คิดว่าลุงพลน่ะมีเลือดของความเป็นศิลปินจากการที่ร้องเพลงเขาร้องเพลงต้อนรับพี่ด้วยแล้วก็
อืม
มีความรู้สึกว่าเขาเขาสามารถเป็นศิลปินได้ก็ทำเล่นๆรับเล่นหนังละครรับเชิญทำซิงเกิลหนึ่งก็อยู่แถวบ้านแล้วก็เอาอะไรออกงานทำบุญ ช่วยเหลือคนอะไรประมาณนั้นพี่ว่าก็ดีเพราะตอนนี้เขาก็จะมีทุกอย่างแล้วพี่ก็พี่พี่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวทำบุญร้อยอ่าทำบุญร้อยวันชมพู่พี่ไปทำบุญอ่าวันเกิดลุงพลวันที่เจ็ดสิงหาอาจจะติดงานแต่ทำบุญบ้านใหม่อาจจะไปแล้วบอกว่าเมื่อหน้าฉันถูกหวยฉันซื้อทองให้ลุงพลทั้งทั้งทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเลยเพราะว่าก่อนไปก็ถูกลอตเตอรี่วันที่ห้าแล้วก็ถูกข้างบนอีกเกือบได้เป็นแสนแสน
ค่ะ อืม
<laughs> นะครับแล้วทำบุญก็ไปทำบุญนะฮะไปขึ้นไปทำบุญมันก็มีความสุข